สวัสดีพี่น้องที่น่ารักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่ข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าให้กับพี่น้องทุกท่านได้ฟังนะคะ พี่น้องคริสตจักรชุมแพเป็นอย่างไรบ้างคะ ข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็สบายดีนะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะคะ พี่น้องคะในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะนำพี่น้องทุกท่านนะคะ มาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ สดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ เราจะไปฟังแล้วก็อ่านด้วยกันนะคะ
สดุดีบทที่ 139 ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์ สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์ พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตาย พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออก หรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้
ค่ะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้านะคะ พี่น้องที่ทำให้เราทุกคนนะคะได้เห็นแล้วก็ได้อ่านนะคะ พี่น้องคะเมื่อพี่น้องอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 139 พี่น้องรู้สึกอย่างไรบ้างคะ พี่น้องคงมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกอัศจรรย์ใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า รู้สึกดีใจที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคะว่าพระเจ้านั้นทรงรักเราแล้วก็รู้จักเรามากแค่ไหน พี่น้องคะข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะพี่น้องพระเจ้าทรงรักแล้วก็ทรงรู้จักเราและพระธรรมสดุดีนะคะก็เป็นพระธรรมที่ดาวิดนะคะได้เขียนขึ้นและเราก็ได้เห็นใช่ไหมคะถึงพระลักษณะต่างๆของพระเจ้าเช่นเดียวกันผ่านทางบทนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเราจะมาดูในข้อที่1ถึงข้อที่5ด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์จะนั่งหรือลุกพระองค์ทรงทราบใช่ไหมคะและพระองค์ทรงเข้าใจความคิดของเราได้แต่ไกล พี่น้องคะในพระคัมภีร์ใหม่ใช่ไหมคะได้บอกกับเราว่าแม้แต่เส้นผมของเราพระเจ้านั้นก็ทรงนับไว้หมดแล้วพี่น้องคะมันเป็นความรู้สึกที่อัศจรรย์ใจมากๆนะคะพี่น้องที่พระเจ้านั้นทรงรักเราและไม่ใช่รักแค่นั้นค่ะพี่น้องพระเจ้าทรงรู้จักเรารู้จักทั้งความคิดของเราความเป็นตัวตนของเราใช่ไหมคะและในข้อที่4นะคะบอกกับเราว่าแม้ก่อนลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบเสียหมดแล้วพี่น้องคะมีใครบ้างในโลกใบนี้คะที่รู้จักและก็ทราบว่าเราจะพูดอะไรนอกจากพระเจ้าไม่มีเลยนะคะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทของเรานะพี่น้องเขาก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเรารู้สึกอย่างไรใช่ไหมคะ พระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่รู้จักเราดีที่สุดค่ะพี่น้องพระเจ้าทรงรู้ว่าเราชอบสีอะไรพระเจ้าทรงรู้ว่าเราอยากเป็นอะไรโตขึ้นเราจะมีครอบครัวแบบไหนคู่พระพรแบบไหนที่เหมาะสมกับเราพระเจ้าทรงรู้หมดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าทรงบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราค่ะพี่น้อง พี่น้องคะและพระเจ้ายังทรงรู้อีกว่าอะไรเหมาะสมกับเรา พี่น้องคะบางครั้งเราชอบบอกว่าเราชอบสีชมพูเราชอบไปเที่ยวทะเลเราชอบผู้ชายสเปคแบบนี้แต่บางครั้งสิ่งเหล่านี้มันสามารถคลาดเคลื่อนได้แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงรู้นั้นไม่สามารถคลาดเคลื่อนได้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่าพระเจ้านั้นทรงรู้ว่าเรามีนิสัยแบบไหนนะคะ และในพระธรรมเยเรมีนะคะบทที่19ข้อที่11บอกกับเราว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำลายเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พี่น้องคะ ความที่พระเจ้าทรงรู้จักเราพระเจ้าไม่รู้แค่ว่าเรามีนิสัยแบบไหนแต่พระเจ้าทรงรู้ถึงในอนาคตของเราด้วยว่าเราจะมีแผนงานแบบไหนเราจะได้แต่งงานกับใครทำงานกับใครหรือว่าทำงานอะไรพระเจ้าทรงรู้หมดค่ะพี่น้องและ บางครั้งเราชอบวางแผนว่าเรารู้จักตัวของเราดีที่สุดแต่หลายครั้งเราก็ต้องมักผิดหวังใช่ไหมคะ พี่น้องคะเมื่อพระเจ้าทรงรู้จักเรานะคะพี่น้องพระเจ้าทรงมีความปรารถนาเช่นเดียวกันที่อยากจะให้เรานั้นเข้าหาพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าเช่นเดียวกันค่ะ พี่น้องคะพี่น้องเคยเป็นไหมคะบางครั้งเรารู้สึกกลัวใช่ไหมคะในการเปิดเผยตัวตนของเราบางครั้งเรากลัวว่าเมื่อเราเปิดเผยตัวตนของเราหรือธาตุแท้ของเราเราจะกลัวว่าคนอื่นอาจจะรับไม่ได้ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ บางครั้งในความเป็นมนุษย์เรา ไม่สามารถรับข้อเสียของใครได้ 100% แต่ในความเป็นพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเราแล้วก็พระเจ้าทรงรู้จักเราค่ะพี่น้องไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกแย่แค่ไหนเราจะนิสัยเสียแค่ไหนเราจะผิดพลาดแค่ไหนพระเจ้าทรงรักเราและพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือและก็เกื้อกูลในสิ่งที่เราเป็นนะคะ พ่อแม่รักลูกอย่างไรพระเจ้าทรงรักเรามากกว่านั้นค่ะพี่น้องและพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเจอสิ่งที่ดีและก็มีแผนที่ดีสำหรับชีวิตของเราค่ะพี่น้อง พี่น้องคะพ่อแม่รักเรามากแค่ไหนพระเจ้าก็ทรงรักเรามากกว่านั้นค่ะพี่น้องพระเจ้าทรงรักเรารู้จักเราแล้วก็ทรงห่วงใยเราเสมอใช่ไหมคะ ซึ่งข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลยค่ะการที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนที่พิเศษสำหรับพระเจ้า พี่น้องคะในทางกลับกันเมื่อเราทรงทราบแล้วว่าพระเจ้านั้นทรงรักเราแล้วก็ทรงรู้จักเรามากที่สุด ในทางกลับกันเราเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องเราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องแสวงหาการรู้จักพระเจ้าบ้าง พี่น้องคะการที่เราไปโบสถ์ การที่เรารับใช้พระเจ้านมัสการพระเจ้าไม่ได้การันตีว่าเรารู้จักพระเจ้าดีนะคะพี่น้องเพราะบางครั้งสิ่งที่เรามี3อย่างนี้ไม่ได้การันตีว่าเรารู้จักพระเจ้าเพราะถ้าเกิดเราขาดการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคัมภีร์การเข้าหาพระเจ้าเราก็จะไม่รู้เลยว่าพระเจ้าเป็นแบบไหน บางคนใช่ไหมคะก็รู้จักหรือเชื่อพระเจ้ามาหลายปีแล้วแต่บางครั้งเขาก็ ไม่ได้เข้าใจความเป็นพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนนั้นไม่รู้จักพระเจ้าอย่างแรกค่ะพี่น้องเมื่อเขามีปัญหาเขาจะตั้งคำถามแล้วก็โวยวายด่าทอพระเจ้าซึ่งสิ่งนี้สามารถการันตีได้เลยว่าเขานั้นไม่รู้จักกับพระเจ้าพี่น้องคะถ้าเกิดเราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆเราจะสามารถเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เราจะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะมาจากพระเจ้าหรือไม่เราจะขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเมื่อพระเจ้าทรงรักและก็ใส่ใจเราเราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งดีไหมคะหรือว่าที่จะเข้าหาพระเจ้าแสวงหาการรู้จักของพระเจ้าเรารู้ไหมว่าพระเจ้าทรงรู้สึกอย่างไรเมื่อพระเจ้าทรงเจอสถานการณ์เหล่านี้ในทางกลับกันนะคะพระเจ้าทรงรู้ว่าเรารู้สึกอย่างไรเมื่อเรารู้สึกแย่ค่ะพี่น้องเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องขอให้เราที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ two way two way คือการที่ ไม่ใช่แค่คนคนเดียวนั้นทำแต่เป็นทั้งสองฝ่ายในการปฏิบัติไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเท่านั้นแต่เป็นทุกความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ถ้าสมมติว่าพี่น้องจะให้พระเจ้านั้นทรงรู้จักพี่น้องอย่างเดียวมันก็ไม่แฟร์สำหรับพระเจ้าใช่ไหมคะว่าเพราะว่าพระเจ้านั้นทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราพระองค์ทรงตายเพื่อเราพระเจ้าทรงรักเรา พี่น้องคะเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราแล้วก็เสียสละเพื่อเราอย่างมากเราก็ต้องที่จะแสวงหาในการเรียนรู้จากพระเจ้าบ้างไม่ใช่แค่ให้พระเจ้าทรงรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนใช่ไหมคะเราต้องรู้ว่าสถานการณ์บางอย่างพระเจ้าให้เข้ามาเพื่ออะไร เรารู้จักพระเจ้ามากแค่ไหนพระเจ้าทรงมีพระลักษณะแบบไหนหรือเราเคยได้ยินไหมคะว่าเมื่อมีคนบอกว่าทำไมพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมนั้นโหดจริงๆเลย พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องรู้จักพระเจ้าจริงๆพี่น้องจะรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นคนที่โกรธหรือพระพิโรธขนาดนั้นแต่พระเจ้าทรงโกรธเพราะสิ่งที่เราทำพระเจ้าทรงโกรธในสิ่งที่อิสราเอลทำถ้ารู้ว่าพระเจ้าทรงมี แผนการที่ดีเราจะรู้ว่าอ๋อพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่มีความเมตตานะ ถ้าพระเจ้าไม่เมตตานะพี่น้องป่านนี้อิสราเอลคง ไม่น่าจะรอดมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะพี่น้องก็ ขอให้เราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่รู้จักเราพระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้เรานั้นรู้จักกับพระองค์เช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง และในข้อที่6ถึงข้อที่10นะคะได้บอกกับเราว่า ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ไปยังสวรรค์ พระองค์ก็สถิตอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์ไปแดนคนตายพระองค์ก็อยู่ที่นั่น และในข้อที่9นะคะบอกกับเราว่าถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงตะวันออกจนถึงสุดขอบตะวันตก พระองค์ก็ทรงอยู่ที่นั่น แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะทรงจูงข้าพระองค์ไป และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะทรงช่วยข้าพระองค์ไว้ พี่น้องคะ พระปัญญาของพระเจ้านั้นทรงสูงส่งจนกว่าที่เราจะเข้าใจได้ไม่ว่าเราจะไปทางไหนหรืออยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นด้วย ข้าพเจ้านึกถึง ตอน ที่พระเจ้าทรงนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ใช่ไหมคะ พี่น้องคะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาทุกที่ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะรู้สึกว่าพระเจ้าทรงเงียบ ในช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ใช่ไหมคะพระเจ้าทรงนำเขาด้วยเสาเมฆและเสาเพลิง พี่น้องคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ การันตีแล้วว่าพระเจ้าทรงรักแล้วก็ห่วงใยเรา พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับทุกที่เมื่อเราไปนะคะพี่น้องไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหน พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราเสมอเลยค่ะพี่น้อง พระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเรา หรือทิ้งเราไปไหนก็ตาม พี่น้องคะพระเจ้าทรงบอกว่าเจ้าลำบากใช่ไหมเราจะช่วยเจ้า เจ้าหิวใช่ไหมอ่ะนี่มานาเนื้อนะเราให้เจ้ากิน พี่น้องคะเราจะเห็นถึงความรักของพระเจ้าใช่ไหมคะว่า ทุกทางที่เราเดินนั้น เราอย่าคิดว่าเราเดินอยู่คนเดียว เราอย่าคิดว่าเรานั้นต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆเพียงคนเดียว พระคำในข้อนี้นะคะก็บอกกับเราว่า พระหัตถ์ของพระองค์นั้นทรงเอื้อมข้าพระองค์ไว้ไปที่ไหนพระเจ้าก็ทรงอยู่ด้วยกับเราค่ะพี่น้อง พี่น้องคะขอให้เราจำไว้อย่างหนึ่งว่า พระเจ้านั้นทรงห่วงใยเราและเราจะไม่มีวันที่จะหายไปจากพระวิญญาณของพระเจ้าได้พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา และสิ่งนี้มันคือข่าวดีนะคะพี่น้องที่ ข้าพเจ้าอยากจะบอกกับพี่น้องนะคะพี่น้องว่าเราไม่สามารถหลงหายไปจากทางของพระเจ้าได้เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ทรงรักเราและพระเจ้าทรงแบบ รู้จักเราใช่ไหมคะว่าเราจะ อยู่ที่ไหนหรือทำอะไรนะคะพี่น้องพระเจ้าทรงรักแล้วก็ทรงห่วงใยเราจริงๆพี่น้องคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าวันนี้นะคะเราได้รู้ถึงพระความรักของพระเจ้าแล้ว เราได้รู้ว่าพระเจ้านั้นทรงรักเรามากแค่ไหนพระเจ้าทรงรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน พี่น้องคะในเช้าวันนี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะ นำพี่น้องทุกท่านนะคะได้มาคิดแล้วก็ใคร่ครวญกับเรานะคะพี่น้องว่าพี่น้องรู้สึกอย่างไรบ้างคะเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราดีและพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทุกที่เมื่อเราไป มีสิ่งไหนบ้างที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าหรืออยากจะสรรเสริญพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องคะในเวลานี้ให้เราที่จะ ได้สงบใจของเราแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าดีไหมคะว่า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้า การรู้จักของพระเจ้า การช่วยเหลือของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมีในชีวิตของเราค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้ารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากที่ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะรู้จักเราหรือรักในสิ่งที่เราเป็นแต่พระเจ้าทรงเป็นองค์เดียวที่รักแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น พี่น้องคะอย่าให้คุณค่าของเราตกไปอยู่ในสิ่งที่มันไม่สมควรที่จะเป็น พระเจ้าทรงรักเราข้าพเจ้าเชื่อว่ามันสามารถแบบผ่านไปได้ค่ะพี่น้องในสถานการณ์ที่ทุกอย่างที่เราเจอ ให้เราใช้เวลานี้นะคะได้คิดใคร่ครวญกับพระเจ้า พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้พระเจ้าที่ พระเจ้าทรงนำให้เราได้รู้แล้วก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทำให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่รู้จักเราอย่างดีที่สุด พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราทุกที่ที่เราไป พระเจ้าทรงเอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ทรงช่วยเหลือเราไว้ในทุกสถานการณ์ที่เราเจอ ข้าแต่พระเจ้าไม่ว่าเวลานี้เราจะต้องเจอกับสิ่งใด ขอพระเจ้าทรงเมตตาพระเจ้าที่เราจะสามารถพาก้าวข้ามผ่านมันไปได้ โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังเราพระเจ้าในเช้าวันนี้ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ถึงความรักของพระเจ้า พระเจ้าคะและเราทุกคนนั้นปรารถนาที่จะแสวงหาพระองค์พระเจ้า เราทุกคนอยากรู้จักกับพระเจ้า ขอพระเจ้าให้เราที่จะมีความกระตือรือร้น ความใส่ใจ ความห่วงใย เหมือนที่พระเจ้าทรงมีแก่เราเช่นเดียวกันพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องสำหรับพระคำของพระเจ้านะคะพี่น้องเชื่อว่าเราก็รู้สึกชื่นชมยินดีใช่ไหมคะผ่านทางพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ